Be uncharted.
มีแล้ว มีแล้ว มือสองสภาพเยี่ยม บริษัทสุนทรไทยแทรกเตอร์ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทยันมาให้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์มือหนึ่งและมือสองที่ซ่อมด้วยอะไหล่แท้เลขไมล์แท้บ่หมุนไมล์พร้อมการรับประกันจากศูนย์ยันมาโดนหนึ่งปีมีเล่มทุกคันมีรุ่น สามสิบห้า สามสิบเก้า แรงมา สี่สิบห้า สี่สิบเก้า แรงมา ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด แรงมาและ เจ็ดสิบสอง แรงมาพิเศษรถมือสองทุกรุ่นราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อนยาวนานสูงสุด แปด ปีจ่ายรายปีบ่มีรายเดือนผ่อนเริ่มต้นเพียงปีละ สี่หมื่น บาทออกรถมือนี้จ่ายอีกที่ปีหกเจ็ดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านสุนทรไทยแทรกเตอร์สาขามุกดาหารอยู่เยื้องโกบันเฮามุกดาหารโทร ศูนย์ สี่ สอง หก สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง
เศร้าแม่เศร้าแม่เศร้าเศร้าเศร้า จะเศร้าจะเศร้าเด้อมันต้องสวนสิเล่นว่าต่อจากกันเพื่อนเพชรสวยแล้วนั่นละ <laughs> จะไปยากอะไรเชื่อพี่ไม้ที่ฮะบันทึกเสียงไทยแลนด์มิวสิกมุกดาหารบันทึกเสียงคอนมาสเตอร์เรียบเรียงดนตรีสปอตโฆษณาตัดต่อวิดีโอถ่ายมิวสิกวิดีโอราคาเป็นกันเองด้วยอุปกรณ์คุณภาพมาตรฐาน
ไทยแลนด์มิวสิก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม แปด
ราชาโต๊ะจีน ราชาโต๊ะจีนมุกดาหาร บริการอาหารโต๊ะจีน ไทย ลาว ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อย บาท บริการจัดโต๊ะจีน จังหวัดมุกดาหาร และสะหวันนะเขต บริการอาหารบุฟเฟ่ต์ในงานพิธีต่างๆ อาหารเป็นหม้อ จัดทำข้าวกล่อง บริการให้เช่าเต็นท์ โต๊ะ เก้าอี้ ผ้าคลุม พรม ดอกไม้ และยังมีวงดนตรี เครื่องเสียง ระบบแสงสีเสียงทุกขนาด โปรโมชั่นพิเศษ โต๊ะจีน ยี่สิบห้า โต๊ะ แถมฟรี หนึ่ง โต๊ะ โต๊ะจีน ห้าสิบ โต๊ะ แถมฟรีเครื่องเสียงในพิธี การันตีความอร่อยด้วยแม่ครัวประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ราชาโต๊ะจีน รับปรึกษาและ organizer ในงานพิธีต่างๆ บริหารงานโดยเสี่ยสุโทร ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง หก สอง เก้า ห้า จัดงานทั้งทีมีครบจบที่เรา ราชาโต๊ะจีน
บริษัทสุนทรไทยสองห้าห้าเก้าที่โกพระมุกดาหารเปิดใหม่ บริการให้กู้ยืมเงินด่วนลืมกฎหมายได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังของรัฐบาล กู้เงินกับเฮาสะดวกสบายจ่ายแต่ดอกก้อนก็ได้มีเงินต้นคอยมาตัดจ่ายแบบต้นลดดอกลดบ่ต้องจำนองได้เงินไปใส่เต็มๆบ่หักจักบาทอนุมัติรับเงินทันทีภายในวัน เดือดร้อนเรื่องเงิน มีโฉนดที่ดินที่บ้านรถแทรกเตอร์ตรงมาที่บริษัทสุนทรไทยสองห้าห้าเก้าจังหวัดมุกดาหารสำนักงานใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารตรงข้ามเมืองไทยประกันชีวิตห่างจากตลาดสดเทศบาลหนึ่งประมาณร้อยเมตรโทรศูนย์เก้าสี่ สี่แปดศูนย์ ห้าหกเก้าเก้าสาขาที่หนึ่งตลาดพรเพชรเยื้องโรงพยาบาลมุกดาหารเซ็นเตอร์โทรศูนย์เก้าเก้า สี่เก้าเจ็ด เก้าสี่แปดแปดสาขาที่สองอำเภอนิคมคำสร้อยตรงข้ามที่ว่าการอำเภอนิคมคำสร้อยโทรศูนย์เก้าเก้า สองเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า
ไปไสมาพ่อใหญ่ซุมื้อนี้เห็นไปไสมาไสคล่องแคล่วว่องไวบ่เห็นเจ้ามากวดริดสีดวงคือเก่าเนาะ
เออโชคยังดีที่มีคนแนะนำไปซื้อยาลิสดวงทวารนิ้วห้วยตราห่านมากินสำบาย ยาริดสีดวงทวารนิ้วห้วยตราห่านเหมาะสำหรับท่านที่เป็นริดสีดวงหัวอักเสบมีเลือดไหลออกมา ยาริดสีดวงทวารนิ้วห้วยตราห่านมีตัวยาสมุนไพรจีนสิบสี่อย่างเป็นริดสีดวงอย่าปล่อยไปดนให้ทรมานหาซื้อมากินได้แล้วมื้อนี้ตามร้านขายยาทั่วไป
กะย้อนพ่อใหญ่เปลี่ยนไปพ่อใหญ่เปลี่ยนไป
ช่วงนี้ชี้นะมีรายการเพลงลูกทุ่งรายการหนึ่งอยู่ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์มาเรดิโอมุกดาหารชื่อรายการลูกทุ่งอินโดจีนฟังแค่ชื่อก็น่าสนใจใครไม่เคยฟังก็หมุนมาฟังซะอ้าวนี่ก็ได้เวลาแล้วก็ถือโอกาสเชิญชวนให้ฟังพร้อมกันเลยครับเจ้านาย
กันเด้อ กันแค่สอง คน ตั้งแต่วันเริ่มต้น ที่รู้จักกันมา รวมแล้ว